โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจากอำเภอสิชลนะครับ นครศรีธรรมราชไปจังหวัดชลบุรี ใช้ระยะเวลาประมาณ 13 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย3โมง15นาทีนะครับ เรายังอยู่ที่อำเภอสิชลครับเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ บรรยากาศอยู่ประมาณนี้นะครับ
เยอะเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย4โมง15นาทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวอำเภอ กาญจนดิษฐ์นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่บนถนนเซาเทิร์นนะครับ ฝนก็ตก ปรอยๆมาตลอดทางนะครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา5โมง15นาทีนะครับ เรามาถึงสุราษฎร์แล้วครับ ตอนนี้อยู่หน้ากองบิน7นะครับเฮ้ย
ไม่มีอย่างบินแล้ว
เครื่องบินเขาไปทำ modify ไม่เยอะนะวะเอ้ยมันก็ทำด้านไปแล้ว เขารับมาติดตั้งไหม
กินกันเลย แต่ว่า คนตังเขาแล้วก็กิน
มันไปโต้ มันไปโต้กับเต้นเนี่ยที่ว่าไม่กล้าไปขึ้นที่ไม่ เต้นมา
โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6โมงเย็นนะครับ เราอยู่แถวแถวอำเภอท่าชนะนะครับ ท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีบรรยากาศข้างทางประมาณนี้ ฝนตกปรอยๆตลอดทางนะครับวันนี้ชุ่มฉ่ำ อากาศเย็นกำลังดี
ว่าพวกกิน
นี่แกลงมาตัวให้เลยว่าแกจะ
ตอนนั้นอ่ะที่เป็น
เรา
โอเคครับตอนนี้เราอยู่แถว หลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ เวลาก็
ไม่มองว่าก่อน
แต่คนแรงกัน
6:30นะครับ
แต่มันได้แค่แล้วคนแรงกันต่อ
ฝนก็ตกหนักอยู่พอประมาณนะครับ
จอดหน้าร้านเลย
เดินมาหลังไม่ได้ขึ้นแล้วนะ
จัดได้คลิปเลยนะ
อะไรตัว เนาะ
ไปได้มันต้องกินไปจับเลยนะ
จับคุณลูก
เจะโลเลยเหรอ
เป็นลูก
ที่เป็นโล
เราจอดได้ที่ว่าหรอ
ไ
ใกล้สองโมงเป็นกันเยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยวกล้าตีเลยมาอะไรเนี่ย
มันยาวเลยด้วย ปุ๊บปุ๊บเปิดตามเบียนแกก็วันเรา เฮ้ยวันหนึ่งอาเป้งอ่ะจ๊ะ
เป้ง
เป้ง
ก้าวใกล้เจ้า
มัน
รัด
ทำได้ดีๆกันมาใกล้ใกล้เดี๋ยว
ตึงอาจารย์กินมีแต่ลูกกินเกดดควันอย่างนี้แต่ตาเต็ดแต่ตาเต็ด
จอยบางจิ๊บ
วัว
ประจวบคีรีขันธ์173 กิโล
กินได้เล็กอยู่อันนั้นต้มมาลี
อันนี้เรามาแวะทานข้าวกันนะครับอ๋อนู่นเจอพี่ๆวงกางเกงนั่งอยู่ตรงนั้นซูมนิดนึง โอ้ใช่จริงๆด้วยโอเค เราไปกินข้าวกันก่อน โอเคนะครับนี่ท่าแซะชุมพรนะครับ นี่แวะหาอะไรกินกันเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ โอเค
รอบานอาจารย์รอบจังรอบบัง
ไม่ใช่สั่งครับเราจะไปชลบุรี มันจะ
ยา
ถ้าหัวปิดไม้มัน
จากทางไปตรงบ้าน
ร่องรอย
มาต้องไปโรย
จะเป็นรอบตรงหน้ารอบเดียว
เชื่อรวบวันนี้นะ
มันจะรอยยี่นิดเลยนะ ว่าเดี๋ยวนี้มันปืนมีรุ่นเลย มันคิดแบบตีเลยมันตีปืนกันรีเวอร์ดีล็อกเองนะ เราว่าลำนะ
ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เรามาถึงที่อำเภอบางสะพานน้อยนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จับเลยนะ
ด้วยนะ
จะไปอยู่ทางประเทศนะ
ครับตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็มาถึงที่อำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับฝนก็ตกอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้อยู่แถวๆปั๊มน้ำมัน ซับสแกนะครับที่ประจวบนะครับ และซื้ออุปกรณ์อะไรกันนิดหน่อย ไปกันต่อเลย
ต้องไปล้างที่เที่ยวบ้านมึงเอง
ครับเราตอนนี้อุบิเหตุนิดหน่อยนะครับอยู่แถวประจวบ ยางแบนแต่เราสเปรย์ออกไปเปลี่ยนก่อน โอเค โอเคนะ
อยู่บอกเลยอ่ะ
เอามาเลย
อาจารย์ลงใต้สตอรี่ไว้นี่คือชีวิตการเดินทาง
โอเคนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับเราก็เปลี่ยนยางอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ช้าๆอยู่ตรงที่แม่แรงมันไม่มีตัวหมุนนะครับก็เลยต้องไปยืม รถของพี่10 ล้อครับโอเค
จุดเรียนไปแล้ว
เราเปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดินทางกันต่อ
ตอนนี้
แต่ว่ามันไม่จริงอะได้นี่ผมว่า
มาจากแม็กมันไม่ใช่ซีรีส์เดียวหรอน้ำหนักแม็กไม่เหมือน
กันปิง นักเต้นนะ
นี่เที่ยงคืนครึ่งนะครับเราก็อยู่แถว
โอ้ยนู่นนักเต้น
กุยบุรีประจวบนะครับ
แหลมบูด้วยนะ
เดี๋ยวก็ไล่มืดนะแต่ว่าตอนนี้
แหลมบูมันเป็นเต้นด้วยนะวะ
โอเคนะครับตอนนี้ ตี 1:30นะครับเราอยู่ที่ปั๊มปตท.ที่จะอำเพชรบุรีนะครับ โอเค
เข้าไปในตีนั่นนะแต่ไอ้ ก็เดี๋ยวไม่ใช่พูดไม่อะไรของเขา เข้าไปต้องคุยเลยปุ๊บ
ถึงการเลยมันมาติดกันช่วงเนี้ย จนถึงยิบเร่เลยมา
โอเคนะครับ อันนี้6 โมงเช้านะครับ เราก็มาถึงชลบุรีเป็นที่เรียบร้อย โอเค สวัสดีครับ
เราตรวจเล่นได้เลยมาไม่ต้องไปว่า
เดี๋ยวเดินเนี่ยใต้เบ็ดนู่นเลย
บัง